สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ MONO ข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพรหมเมตตาอยู่ด้วยกันคืนวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2568 นะครับมาดูประเด็นร้อนที่สังคมกำลังจับตากับกรณีของคุณดิวอริสราที่ยอมรับว่าเอาทรัพย์สินของมีค่าของคุณเมวาสนามูลค่า 62 ล้านบาทไปจำนำจริงๆทำให้ฝั่งคุณเมย์ก็ตามหาสร้อยมูลค่า 26 ล้าน ล่าสุดรู้แล้วนะครับว่าสร้อยไปอยู่ที่ใคร สร้อยโลตัสมูลค่ากว่า 26 ล้านของคุณเมวาสนาที่ดิวอริสราเอาไปจำนำแล้วก็มีกระแสข่าวนะครับว่าสร้อยเส้นนี้เนี่ยแหละครับตกอยู่ในมือของรัฐมนตรีพอพาน ล่าสุดคุณตูนนักธุรกิจที่รู้จักกับคุณดิวได้เอาสร้อยกลับมาคืนพร้อมเล่าว่าตัวเองรับฝากสร้อยเส้นนี้ไว้ในราคา 8 ล้านบาทแล้วก็คิดมาตลอดว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของคุณดิว ส่วนที่บอกว่าสร้อยเส้นนี้อยู่ที่รัฐมนตรีท่านหนึ่งชื่อพอพานคุณตูนยืนยันว่าไม่จริงไม่เคยเปลี่ยนมือ ขณะที่นายอรรถชัยแจ้งอรุณทนายความของคุณเมวาสนาเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนกองปราบพร้อมกับแจ้งความดำเนินคดีกับคุณดิวอริสราข้อหายักยอกทรัพย์แต่ว่าจะมีคดีเพิ่มอีกหรือไม่ก็อยู่กับหลักฐานนะครับ ขณะที่นายนิติศักดิ์มีขวดฝั่งทนายความของคุณดิวบ้างก็เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจบอกว่าที่คุณดิวไปต่างประเทศนั้นไปจัดการเรื่องลูกไม่ได้มีเจตนาหลบหนี ยืนยันว่าหลังจากนี้ดิวจะเข้าพบกับพนักงานสอบสวนและรับผิดชอบเรื่องปัญหาหนี้สินจะรีบไปคุยกับผู้ใหญ่เพื่อหาทางเอาเงินมาไถ่ของคืนให้กับคุณเมย์ทั้งหมดครับ อีกประเด็นร้อนคือมีกระแสข่าวว่ามีขบวนการพยายามจะเปลี่ยนสีสวจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงนะครับเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีปฏิเสธบอกว่าไม่มีจริงขณะที่เมื่อวานนี้ไปคุยกับนายเนวินก็ไม่ได้คุยเรื่องคดีฮั้วสว นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพูดถึงกรณีที่เมื่อวานนี้ไปพบกับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดระหว่างร่วมงานที่จังหวัดบุรีรัมย์ยืนยันว่าไม่มีการพูดคุยเรื่อง DSI รับทำคดีฮั้วสวแต่อย่างใด รวมถึงก่อนหน้านี้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ ส่วนกรณีที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้า DSI เล่นงานสวการทำงานของรัฐบาลจะราบรื่นหรือไม่เพราะว่าบางกฎหมายจะต้องผ่านสว นายกบอกว่าอยากให้แยกกันคนละส่วนเพราะว่าเราทำงานฝั่งของเราเต็มที่อยู่แล้วถ้าได้รับการสนับสนุนจากสวก็เป็นเรื่องที่ดี ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีขบวนการเปลี่ยนสีเสื้อสวจริงไหมนายกถามกลับทันทีว่าเปลี่ยนจากสีอะไรเป็นสีอะไรนักข่าวก็เลยตอบว่าเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง ทีนี้นายกตอบว่าไม่มีหรอกค่ะ แต่ที่มีมาแล้วหลายครั้งก็คือคำเตือนและก็คำคัดค้านไม่ให้แจกเงินหมื่นนะครับล่าสุด TDRI ออกมาเตือนรัฐบาลว่าไม่ควรทำเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียเป็นการใช้จ่ายที่ไม่มีประสิทธิภาพควรจะเร่งแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างระยะยาวจะดีกว่า นายสมชัยจิตสุชนผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI มองว่านโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับผู้อายุ 16-20 ปีไม่น่าจะได้ผลมากกว่าเฟสแรกที่แจกให้กลุ่มเปราะบางและผู้พิการเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นคนที่ยังไม่ได้มีรายได้หรือว่ารายได้ไม่มากนัก ขณะที่ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจในเฟส 1 เฟส 2 แจกเงินมาแล้วก็ไม่ได้ดีจริงอย่างที่หาเสียงเอาไว้รัฐบาลจึงควรจะทบทวนไม่ควรเดินหน้าต่อเพราะนอกจากงบประมาณหลายแสนล้านบาทที่จะต้องเสียไปจากการใช้จ่ายที่ไม่มีประสิทธิภาพยังมีต้นทุนค่าเสียโอกาสด้วยซึ่งเป็นความสูญเสียที่มากกว่าตัวเงิน และขณะนี้ภาคการคลังของไทยก็อ่อนแอมากประเทศไทยมีเงินน้อยลงประชาชนก็มีเงินน้อยลง หากรัฐบาลต้องการให้เศรษฐกิจดีจริงๆควรจะเน้นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างระยะยาวเช่นการพัฒนาทักษะแรงงานการแก้ปัญหาระบบสวัสดิการสังคมรวมถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและดิจิทัล รวมทั้งเตรียมรับมือกับสงครามการค้าที่จะเกิดขึ้นเต็มรูปแบบและสงครามในยุโรปด้วยครับ พูดถึงเรื่องระหว่างประเทศก็ต้องพูดถึงอุยกูร์นะครับที่ไทยส่งกลับจีนไปและเกิดแรงกระเพื่อมตามมาหลายระลอกล่าสุดหน่วยงานของไทยเดินทางไปถึงที่จีนนะครับไปดูความเป็นอยู่ยืนยันว่าคนอุยกูร์นั้นยังใช้ชีวิตอย่างปกติดีและไม่มีการเขียนจดหมายขอความช่วยเหลือครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่นำคณะและสื่อมวลชนเยี่ยมชาวอุยกูร์1ใน40คนที่ถูกส่งตัวกลับจากไทยแล้วก็พักอาศัยอยู่ในเมืองคาซือเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของจีน ก็ไปคุยกับชาวอุยกูร์คนนี้ครับเล่าว่าพ่อแม่และพี่สาวรอรับถึงเครื่องบินแล้วก็ตรงกลับมาถึงบ้านทันทีไม่ได้ถูกกักตัว ส่วนตัวคิดถึงครอบครัวมากเพราะไม่ได้เจอกัน12ปี ขณะที่จีนได้ทำบัตรประชาชนให้ใหม่ ทั้งนี้ขณะถูกกักตัวอยู่ในประเทศไทยได้รับการดูแลดีแต่คิดถึงครอบครัวขอบคุณรัฐบาลไทยและจีนที่ร่วมมือกันส่งตัวกลับบ้าน เวลานี้รู้แล้วว่าอยู่กับครอบครัวมีความสุขปลอดภัยดีไม่ต้องกังวล โดยแม่ของชาวอุยกูร์คนนี้ก็หลั่งน้ำตาร่ำไห้ด้วยความดีใจตลอดการพูดคุยนะครับแล้วก็พูดขอบคุณซ้ำๆที่นำลูกกลับคืนสู่ครอบครัว ด้านนายภูมิธรรมก็ได้ถามว่าระหว่างถูกกักตัวอยู่ในไทยได้ส่งจดหมายออกมาบ้างหรือไม่รวมถึงคนอื่นที่ถูกกักตัวด้วยกัน ก็ได้รับคำตอบว่าไม่ได้เขียนจดหมายสักฉบับและไม่ได้ข่าวว่าเพื่อนเขียนจดหมายเช่นกันครับ ส่วนใครที่สงกรานต์นี้ยังไม่มีแผนว่าจะไปไหนชวนนะครับว่าไปที่ขอนแก่นเลยดีกว่าเพราะว่าจะมีการจัดงานเที่ยวสนุกศาสตร์ถึงแก่นเวทีของ mono29 ปีนี้มีเซอร์ไพรส์รอทุกคนอยู่ด้วยครับ นายยุทธพรพิรุณสารรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าวงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวปี 2568 ภายใต้แนวคิดสุขีวิถีไทยรวมใจถนนข้าวเหนียวเที่ยวสนุกศาสตร์ถึงแก่นท่ามกลางมาตรการสนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์เพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นบอกว่าการจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 เมษายนซึ่งคนทั้งโลกก็รู้กันดีว่าไฮไลท์คือการเล่นคลื่นมนุษย์ทุกๆค่ำคืนตลอด 3 วันระยะทาง 1.5 กิโลเมตรและคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเยอะกว่าปีที่ผ่านมาอาจจะถึง 150,000 คน ขณะที่นางสาวนันทพันธ์แสงชัยผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ mono29 บอกว่าการจัดงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวของเวที mono29 ปีที่แล้วสนุกยังไงปีนี้ก็จะสนุกสุดมันเหมือนเดิมและมีการจับแจกรางวัลวันละกว่า 10 รางวัลพร้อมกับชมคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมายย้ำนะครับว่าปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนจึงอยากจะเชิญชวนให้มาร่วมงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวกันครับ กรณีแอดมินเพจชื่อดัง Live สดต่อว่าดาบตำรวจที่ตั้งกล้องจับความเร็วที่สิงห์บุรีจนตำรวจเกิดอาการวูบล่าสุดตำรวจไซเบอร์บอกว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ว่าผิดหรือไม่ครับ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่ามีการประสานให้ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับว่าการไลฟ์ผิดกฎหมายพรบคอมหรือเปล่าโดยมอบหมายให้รองผู้บัญชาการที่ดูแลศูนย์ข่าวปลอมของตำรวจไซเบอร์ไปตรวจสอบตอนนี้รอผลอยู่ ส่วนการดำเนินคดีอื่นต้องเป็นหน้าที่ของท้องที่เรื่องนี้ต้องแยกตรวจสอบ2ส่วนก็คือการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ถูกต้องไหมแล้วมีบุคคลใดเข้าไปกระทำในลักษณะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า อีกส่วนก็คือหากการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจก็จะมีความผิดอีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ขณะที่การนำตัวดาบตำรวจสุภมิตรผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.พรหมบุรีมารักษาตัวเนื่องจากมีอาการเลือดออกในสมองตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ทางผู้กำกับสภ.พรหมบุรีก็ยืนยันว่าดาบตำรวจสุภมิตรปฏิบัติตามหน้าที่นะครับเพราะว่ากล้องตรวจจับความเร็วอัตโนมัติอาจจะทำงานได้ระดับหนึ่งเท่านั้นครับ สำหรับข่าวบันเทิงวันนี้ติดตามกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรามาเริ่มกันแบบหวานๆกันก่อนเลยดีกว่ากับพ่อหนุ่มคลั่งรักณเดชน์คูกิมิยะนะคะ ที่ได้เสิร์ฟโมเมนต์สุดหวานต้อนรับวันเกิดแฟนสาวญาญ่าอุรัสยาค่ะ เปิดโหมดคลั่งรักจนน่าอิจฉาเลยนะคะ หลังณเดชน์คูกิมิยะ ลงภาพโมเมนต์ต่างๆ พร้อมอวยพรวันเกิดหวานใจญาญ่าอุรัสยา แต่ที่สะดุดตาเลยคือภาพนี้ค่ะ ภาพที่ฝ่ายหญิงเนี่ยอุ้มเด็กอยู่กับแคปชั่นสุดหวานนะคะ บอกว่าอนาคตแม่ของลูกผม งานนี้ณเดชน์ก็ยอมรับตรงๆเลยนะคะ บอกว่าถ้าแต่งเนี่ยก็พร้อมมีลูกเลย เพราะว่าพร้อมกันทั้งคู่ บวกกับเวลาที่เห็นญาญ่าอยู่กับเด็กแล้วก็มีความสุขค่ะส่วนของขวัญเจ้าตัวซื้อเป็นหมวกคลุมผมให้นะคะ แม้ว่าราคาจะหลักร้อยแต่ญาญ่าก็ดีใจสุดๆที่ได้รับค่ะ
วันเกิดน้องก็ตอนเช้าก็ไปทำบุญนะครับผมพักหลังๆมาก็เราก็ไม่ค่อยได้แบบไปถ่ายรูปที่ไหนกัน หรือว่ามีงานที่เป็นคู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็เลยเอา moment ที่เราแบบแอบถ่ายเขาบ้าง เก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยเอามาลงเป็นอีกหนึ่งการบอกความรู้สึกในใจว่าเรามีความสุขที่ได้อยู่กับเขาอะไรเงี้ยคือหลังๆมาเนี่ยเราก็มี plan ที่เราแบบเดี๋ยวถ้าสมมติเราแต่งงานกันเสร็จเราก็จะมีน้องกันนะเราจะมีลูกกันนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเองเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้ยอยากจะมีแล้วอะไรเขาพร้อมมากๆอะไรเงี้ยเราเองก็พร้อมเหมือนกันแหละก็เราก็ได้เห็นเขาในฐานะของการที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมีความสุขมากๆเลยกับการที่เขาได้แบบเล่นกับคิรีอะไรเงี้ย
มาต่อกันที่วงการนางงามกันบ้างดีกว่านะคะ ล่าสุดเนี่ยได้เจออแมนดาออบดัมค่ะ ซึ่งเธอก็บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของซูริเลยนะคะ หลังคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ1 Miss Universe Thailand ปีที่แล้ว 2024 แต่ว่ายังไม่ได้รับเงินค่ะ วงการนางงามร้อนระอุเลยนะคะ เมื่อซูริสุซานนาเรโน รองชนะเลิศอันดับ1 Miss Universe Thailand 2024 ยังไม่ได้รับเงินรางวัลค่ะแม้ว่าเวลาจะผ่านมา 8 เดือนแล้ว หลังจากทีมพี่เลี้ยงออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้นะคะ จนด้านปุ้ยปิยพร อดีตผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ต้องไลฟ์ชี้แจง ลุกลามจนเกิดเป็นการฟ้องร้องค่ะ ล่าสุดได้เจออแมนดา ออบดัมนะคะ ในฐานะที่อยู่ทีมพี่เลี้ยงเดียวกัน แล้วก็ยังเคยมีประเด็นที่ได้รับเงินค่าตัวช้าเช่นกัน เจ้าตัวยอมรับเลยนะคะว่าได้ให้กำลังใจซูริไปแล้ว ส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้มันเปรียบเหมือนที่คนทำงานในออฟฟิศที่ทำงานก็ควรจะได้รับค่าตอบแทนค่ะ
ก็ทักไปถามว่าโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ให้กำลังใจ คือด้าเนี่ยจบกับ TPN ด้วยดีเนาะก็อยากจะให้จบแค่นั้นเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายมากกว่า เพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะ มันไม่เหมือนกันเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วแหละ ในเรื่องกองประกวดใช่ไหมคะ มันไม่ใช่เกี่ยวกับว่าแค่องค์กรการประกวดหรอกแต่ว่าทุกบริษัททุกสำนักงานอ่ะคนทำงานก็ควรที่จะได้ในสิ่งเขาเรียกว่าอะไรสิ่งตอบแทนเนาะ
ถัดมาอัปเดตเรื่องลูกนะคะกับหญิงรัฐากันบ้างดีกว่าที่เจ้าตัวยังยืนยันคำเดิมเลยค่ะบอกว่ายังไงก็ไม่มีแน่นอนนะคะบวกกับตอนนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องมดลูกด้วยค่ะ ตั้งแต่สาวหญิงรัฐาแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวกับสามีตุลตุลยเทพก็มักจะถูกถามถึงเรื่องมีทายาทมาตลอดเลยนะคะจนเจ้าตัวเนี่ยได้ตัดสินใจฝากไข่ไว้เพราะว่าเป็นความต้องการของแม่น้อยโพงามค่ะซึ่งวันนี้ได้เจอพี่หญิงเนี่ยก็บอกนะคะว่าตอนนี้ไม่คิดจะมีลูกแล้วด้วยปัจจัยหลายอย่างในชีวิตรวมถึงได้ตรวจพบเนื้องอกบริเวณมดลูกด้วยส่วนไข่ที่ฝากไว้ถ้าอายุเกิน 45 แล้วเนี่ยก็คงปล่อยทิ้งค่ะ
พอเราอายุมากขึ้นอ่ะเราก็รู้สึกว่าแบบมันอาจจะยากจริงๆ ก็ยังเก็บไข่ไว้นะ แต่ก็คุยกับทางโรงพยาบาลว่าถ้าถึง 45 แล้วเราไม่มาหรือว่าแบบยังไม่มีความพยายามก็คงไม่เก็บแล้ว ก็ช่วงแรกแม่ก็กดดันนะ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยแล้วเขาก็เริ่มรู้สึกปลงแล้ว จริงๆหญิงมี condition เรื่องของเนื้องอกนิดนึงค่ะ แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าถ้ายังปล่อยไว้แล้วมีลูกมันก็จะไปเบียดลูกหรือว่าอาจจะแย่งอาหาร ก็เลยคิดว่าไม่มีดีกว่า
ส่วนทางด้านหนุ่มเก้าจิรายุนะคะก็รีบเบรกพี่ๆสื่อเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าบ้านที่ซื้อร่วมกับ V Violet เนี่ยไม่ใช่เรือนหอค่ะ เรียกว่าเริ่มวางอนาคตร่วมกันแล้วนะคะหลังเก้าจิรายุลงทุนซื้อบ้านร่วมกับแฟนสาว V Violet งานนี้ก็เลยถูกแซวค่ะว่าเอ๊ะหรือนี้จะคือเรือนหอของทั้งคู่หรือเปล่าซึ่งหนุ่มเก้าก็รีบออกมาบอกทันทีเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่เรือนหอเพราะว่ายังไม่ได้แต่งงานกันค่ะก็เลยขอใช้คำว่ารังรักไปก่อนส่วนบ้านตอนนี้เหลือเพียงแค่โอนบ้านแล้วก็ตกแต่งเท่านั้นแต่ถ้าถามถึงราคาเนี่ยไม่ได้สูงถึง50ล้านบาทแน่นอนค่ะ
ความหมายของคำว่าเรือนหอนี่คือหมายถึงว่าแต่งงานแล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่นี่ใช่ไหมผมก็ยังไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยนะผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยครับผมถูกห้ามไว้ไม่ให้ใช้คำนี้แต่ว่าผมจะพูดไปแล้วกันใช้คำว่ารังรัง รังรัก มันดูไม่ดีจริงๆด้วยคือผมคิดอยู่ในหัวแล้วมันดูเท่มากเลยเวลาพูดออกไปแต่ว่าพูดแล้วมันก็ไม่ดีจริงๆด้วยโอเคผมเป็นคนที่ง่ายมากครับผมแค่มีที่ซุกหัวนอนผมก็ดีใจแล้วคือรู้สึกว่าโชคดีแล้วนี่คือเป็นบ้านที่เกินจากความคาดหวังของชีวิตเราไปเยอะอยู่ครับ
ปิดท้ายวันนี้เข้าหนังแอคชั่นห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่า Monomax จัดเต็มค่ะกับหนังแอคชั่นระดับบล็อกบัสเตอร์ให้คุณได้ดูกันแบบเต็มๆจุกๆสตรีมมิ่งได้แล้ววันนี้ที่ Monomax ค่ะ
โมโนแม็กซ์จัดหนักด้วยหนังแอคชั่นระดับบล็อกบัสเตอร์
ไอเมอร์อาร่า
นั่นสายไปวันพิพากษาเกิดแล้ว
แกตามฉันมาในนี้ มาเคลียร์กันให้จบ
ได้ยินว่าจะมีงานใหญ่ทุกคนหนีไม่รอด
ในราคาพิเศษ ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t a c กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก คอหนังแอคชั่นสมัครเลย
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะคุณพบเอก
ขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ คุณผู้ชมครับฝากช่องทางออนไลน์ของ Mono29 กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจทั้งหมดนี้คือ Mono ข่าวค่ำเราสองคนพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ